สวัสดีครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ มาดูเกิดเหตุ อะไรขึ้นนะครับ Isuzu Deca ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นรถบรรทุก ลูกลังนะครับ โอ้ รถเยอะครับ มาดูล้อหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ โอ้ น็อต
น็อตมันขาดหมดอ่ะแข็งได้สิแก
ยางขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ สิบเอ็ด อาร์ นะครับ เป็นเรเดียนนะ เพลาโบกี้ก็ นั่งพื้นเลยครับ ตอนนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็บิดครับ เนื่องจากว่า ทางนู้นตั้งพื้นนะครับ โอ้ ทีมงาน ดี ที นะครับ ก็เป็นรถร่วมนะครับผม ที่มาวิ่งทำ ถนนก่อสร้างนะครับ ในเขตบริเวณนี้เนาะ โอ้ น็อตขาดหมดครับ เพราะว่า พอมันขาด สองสามตัวแล้วนี่ พอมันเหวี่ยงแล้วแรงบิดมันเยอะครับ มันก็เลยไปด้วยกันเลยครับทีนี้